คลิปนี้เป็นการฝึกโยคะสำหรับผู้ป่วยอัมพฤกษ์ค่ะ อัมพฤกษ์หรืออัมพาตนะคะ เป็นผลจากโรคหลอดเลือดสมอง เป็นอาการผิดปกติของระบบประสาทที่เกิดขึ้นทันทีจากเนื้อสมองขาดเลือดนะคะ หรือเลือดไปเลี้ยงสมองน้อยลงจากหลอดเลือดแดงตีบอุดตันหรือแตกค่ะ ส่งผลให้เนื้อสมองบางส่วนนะคะ ถูกทำลาย สูญเสียฟังก์ชันการทำงาน ทำให้ผู้ป่วยมีอาการกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรง ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยลง หรือไม่ได้เลยค่ะ และไม่ว่าคุณจะมีข้อจำกัดทางด้านร่างกายอย่างไรก็ตามนะคะ ครูนาเคยพูดเสมอว่าทุกคนสามารถฝึกโยคะได้ค่ะ ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้ป่วยอัมพฤกษ์หรืออัมพาตค่ะ การฝึกโยคะอาสนะนะคะ จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตไปทั่วร่างกายนะคะ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อต่างๆทั่วร่างกายเลยค่ะ ช่วยกระตุ้นนะคะ ระบบประสาทให้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะช่วยเพิ่มความสามารถในการทรงตัว แล้วก็ช่วยเพิ่มการประสานสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อ การทำงานของมือนิ้วมือนะคะ การเคลื่อนไหวของร่างกายดีขึ้น แล้วก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ การใช้การหายใจนะคะ เข้ามาช่วยในรูปแบบของโยคะนะคะ ยังช่วยให้ผู้ป่วยนะคะ รู้สึกสงบผ่อนคลาย แล้วก็มีสุขภาวะทางกายใจโดยรวมที่ดีขึ้นค่ะ ในช่วงหน้านะคะ ครูนาจะมานำฝึกโยคะสำหรับผู้ป่วยอัมพฤกษ์ครึ่งซีกค่ะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่พ้นระยะวิกฤตแล้วนะคะ อยู่ในระยะฟื้นตัว และสามารถนั่งทรงตัวได้เองนะคะ โดยไม่ต้องอาศัยการพยุงค่ะ ระลึกไว้เสมอว่าเราจะไม่ออกกำลังกายจนเกินกำลังนะคะ ถ้ารู้สึกเหนื่อยนะคะ ให้หยุดพักทันทีค่ะ พักได้ตามเท่าที่ต้องการนะคะ แล้วก็ทำเท่าที่เราไหวค่ะครูนาอยากจะให้มีญาตินะคะ หรือผู้ดูแลอยู่ด้วยนะคะ และถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คลิปนี้จะเป็นชุดท่าฝึกสำหรับผู้ที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงครึ่งซีกนะคะ ครูนาจะสมมุติว่าข้างขวานะคะ เป็นข้างที่ปกตินะคะ แล้วก็มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงทางด้านซีกซ้ายนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ ขยับตัวออกมาจากเก้าอี้เล็กน้อยนะคะ พยายามนั่งให้ตัวตรงหลังตรงไว้นะคะ ให้ฝ่าเท้านะคะ ติดพื้นไว้ค่ะ ให้รู้สึกถึงการสัมผัสของฝ่าเท้านะคะ ถ้าไม่ติดก็หากล่องหรืออุปกรณ์อะไรมารองไว้ ให้เรารู้สึกถึงการสัมผัสนะคะ ระหว่างฝ่าเท้ากับพื้นหรือว่าอุปกรณ์ที่เรารองไว้เนาะ ยืดหลังตรงขึ้นมานะคะ เราจะฝึกลมหายใจสักครู่หนึ่งนะคะ เป็นการปรับจูนร่างกายนะคะ ลมหายใจเข้าด้วยกันค่ะ หลับตาลงได้นะคะ ผ่อนคลายร่างกายสบายๆเลย ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าไปนะคะ ลึกๆช้าๆเบาๆนะคะ สังเกตความรู้สึกของร่างกายนะคะ รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของหน้าท้องที่ค่อยๆพองออกนะคะ เวลาที่เราหายใจเข้าค่ะ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกนะคะ รู้สึกการเคลื่อนไหวของหน้าท้องที่ยุบลง หายใจนะคะ เข้าออกลึกยาวผ่อนคลายสบายๆนะคะ สามถึงห้ารอบ ทำความรู้สึกผ่อนคลายนะคะ สำรวจร่างกายดูนะคะ เรารู้สึกยังไง ตึงเกร็งส่วนไหนนะคะ ค่อยๆผ่อนคลายออกไปทีละส่วนค่ะ หยุดคิดเรื่องราวสิ่งต่างๆรอบตัวเลยนะคะ ไม่ส่งจิตออกนอกนะคะ ดึงสติกลับมาอยู่ที่ลมหายใจของเราเนาะ ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆเบาๆค่ะ กระพริบตาทีๆได้นะคะ เป็นการปรับโฟกัสสายตาค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากบริหารคอกันก่อนนะคะ หน้าตรงนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆหันศีรษะไปทางขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลางด้านหน้าค่ะ หายใจออกค่อยๆหันไปทางซ้าย ไปเท่าที่ได้นะคะ ไปได้แค่ไหนแค่นั้นเลย กลับมาด้านหน้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกไปขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกไปซ้ายค่ะ สำรวจความรู้สึกของร่างกายนะคะ ลมหายใจให้ผ่อนคลายด้วยเนาะ ไม่กระชากลมหายใจนะคะ ทำซ้ายขวานับเป็นหนึ่งนะคะ ทำห้าถึงสิบครั้งเลย หันไปช้าๆเท่าที่ได้นะคะ ไม่ต้องฝืนนะ ท่าต่อไปนะคะ สูดลมหายใจเข้านะคะ ในท่าเริ่มต้น หายใจออกค่อยๆเงยหน้าขึ้น หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกค่อยๆกดคางเข้ามาหาอกค่ะ ไปเท่าที่ได้นะคะ ไม่ต้องฝืนเนาะ หายใจเข้าหน้าตรงค่ะ หายใจออกเงยหน้า อยู่กับลมหายใจที่ผ่อนคลายนะคะ รับรู้ความรู้สึกของร่างกายด้วย ทำห้าถึงสิบครั้ง หายใจเข้าหน้าตรง หายใจออกเงยหน้าขึ้น หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกนะคะ ก้มลงมาเอาคางมาใกล้ๆอกเลย กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเราจะเอียงหูข้างขวาลงมาหาไหล่ข้างขวานะคะ ลงมาเท่าที่ได้เลย นะคะลองสังเกตความรู้สึกของลำคอด้านซ้ายเนาะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง แล้วหายใจออก เอียงไปทางซ้าย เอาหูข้างซ้ายลงมาหาไหล่ซ้ายนะคะ ข้างขวาความรู้สึกเราปกติดีนะคะ เราจะรู้สึกยืดตึงที่ลำคอด้านขวาเนาะ หายใจเข้ากลับขึ้นมาตรงกลาง แล้วหายใจออก เอียงไปทางขวา สังเกตความรู้สึกทางด้านซ้ายสิว่าเขาต่างจากข้างขวามากน้อยแค่ไหนเนาะ หายใจเข้าค่ะกลับมา หายใจออกไปซ้าย หายใจเข้า เคลื่อนไหวไปตามลมหายใจเลยนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกไปซ้าย ทำ ห้าถึงสิบ ครั้งเนาะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งนะคะ หายใจเข้า หายใจออกไปขวา หายใจเข้ากลับมา แล้วหายใจออกไปซ้าย กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ ค่ะ เราใช้แขนข้างที่ปกตินะคะ ในกรณีนี้เป็นมือขวาเนาะ เอามือข้างที่ปกตินะคะ ประคองมือซ้ายเนาะ หงายฝ่ามือซ้ายไว้นะคะ เอานิ้วมือสอดเข้าไปประสานกัน ออกแรงที่มือขวานะคะ ยกมือซ้ายขึ้นมา อ่า งอแขนเข้ามาแบบนี้เนาะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเหยียดออกไป เหยียดออกไปให้แขนตึงเท่าที่ไหวนะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆงอเข้ามา เหมือนกับจะเอามือมาแตะข้าง หายใจออกค่อยๆขยับออกไป ยืดแขนให้ตึง หายใจเข้า ดึงเข้ามา หายใจออก นะคะ เป็นการฝึกขยับนะคะ ข้อต่อข้อศอกของเราเนาะ หายใจออกเหยียดออกไป ทำอย่างน้อยนะคะ สิบครั้งเนาะ หายใจเข้า หายใจออก ช่วงแรกฝึกใหม่ๆ ถ้ายังเมื่อยอยู่กล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงนะคะ ก็ฝึกเท่าที่ไหวนะคะ ถ้าเหนื่อยให้พักได้เลยเนาะ ไม่ต้องฝืนนะคะ สมมติว่าครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ ถ้าต่อไปเนาะ เราใช้มือขวานะคะ จับมือซ้ายคว่ำลงแบบนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกหงาย หายใจเข้านะคะ หมุนไปหมุนมาตามลมหายใจนะ หายใจเข้าคว่ำฝ่ามือขวาลง หายใจออกหงายขึ้นมานะคะ ฝึกเป็นการฝึกข้อมือเนาะ ท่านี้ นะคะ ช่วยให้ข้อมือนะคะ มีการเคลื่อนไหว แล้วก็ป้องกันการยึดติด แล้วก็ช่วยให้น้ำเลี้ยงข้อมือเนี่ยมันไหลมาเลี้ยงข้อได้มากขึ้นด้วยเนาะ หายใจเข้าออกตลอดเวลานะ หัวไหล่ผ่อนคลายนะคะ อย่าเกร็งไหล่นะคะ ค่ะ สมมติว่าครบแล้วเนาะ ยกขึ้นมางอเข้ามาหา ตั้งไว้อย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเราจะกระดกข้อมือไปทางซ้าย หายใจออกไปทางขวา ไปซ้ายไปขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆตามลมหายใจเลย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆประคองมือวางลงกลับมาที่หน้าตักนะคะ คลายมือออกนะคะ ผ่อนคลายสักครู่หนึ่งนะคะ เราเอามือขวาจับมือซ้ายคว่ำฝ่ามือวางไว้ แล้วเอามือขวานะคะ จับที่ข้อมือซ้าย ออกแรงที่มือขวาเนาะ ยกแขนซ้ายขึ้นมาค่ะ ชูขึ้นไปด้านบนเหนือศีรษะเลย ยืดแขนขึ้นไปให้สุดเลยค่ะ สุดลมหายใจเข้า ยืดข้างลำตัว ยืดแขนขึ้นไปนะคะ ค้างไว้หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ ให้แบบผ่อนคลายนะ ไม่ต้องฝืนแบบอย่างนี้นะคะ ไม่ถ้าเกิดไปฟอร์สมากเราจะเหนื่อยนะคะ พยายามให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากที่สุด สำรวจร่างกายดูนะคะ ซีกซ้ายซีกขวาเรารู้สึกต่างกันยังไงเนาะ หายใจเข้าออกสบายๆนะคะ ถ้าเมื่อยนะคะ ให้ลดลงเลยนะคะ แล้วก็พักสักครู่หนึ่งแล้วยกใหม่นะคะ ทำเท่าที่เราไหวเนาะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออก มือขวาออกแรง ดึงมือซ้าย เอียงตัวมาทางขวานิดนึง ค้างไว้นะคะ หายใจเข้าออกประมาณ ห้าถึงสิบ รอบนะคะ เอาเท่าที่เราไหวค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย กลับมาตรงกลาง หายใจเข้า หายใจออก เราจะเอียงตัวไปทางซ้าย คราวนี้เราจะรู้สึกยืดที่ลำตัวด้านขวา หายใจเข้าออกสบายๆ ค่อยๆยกกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ ลดมือกลับลงมาด้านหน้านะคะ ช้าๆ เราอาจจะรู้สึกวูบวาบที่แขนนะคะ ให้เราสังเกตนะคะ การไหลเวียนของโลหิตในร่างกายค่ะ ขออีกหนึ่งรอบเนาะ หายใจเข้าค่ะ ออกแรงมือขวานะ ยืดขึ้นไปเลย ยืดแขนขึ้นไปให้สุดเลยนะคะ ค้างไว้ หายใจเข้าออก ห้าถึงสิบ รอบลมหายใจ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ ทำความรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สำรวจร่างกายนะ ค่อยๆคลายออกไปทีละส่วนเลย สูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกมือขวาดึงนะคะ ยืดมาทางขวา ไปเท่าที่ได้นะคะ ไม่ต้องไปเยอะเนาะ สังเกตความรู้สึกของลำตัวด้านซ้ายนะคะ ว่าเรารู้สึกมากน้อยแค่ไหนเทียบกับข้างขวานะคะ เดี๋ยวเราทำข้างขวา แล้วเราก็จำความรู้สึกไว้ เราเปรียบเทียบกัน แล้วเราก็สังเกตความรู้สึกของร่างกายไปเรื่อยๆว่ามันมีพัฒนาการที่ดีขึ้นไหมเนาะ กลับมาตรงกลาง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆเอียงไปซ้าย ถ้าผู้ป่วยไหวนะคะ ให้เขมวท้องเข้ามาเล็กน้อยนะคะ เอาเท่าที่ไหวเนาะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลดมือลง ผ่อนคลายนะคะ รู้สึกถึงการไหลเวียนโลหิตนะ เราจะรู้สึกวูบวาบที่แขนเนาะ เอามือขวานะคะ ประคองมือซ้าย เอามาวางไว้ที่หน้าตักขวานะคะ หันลำตัวไปทางขวาค่ะ เอาแขนขวาวางไว้ที่พนักเก้าอี้เลย หายใจเข้าค่ะ ยืดหลังขึ้น หายใจออกค่อยๆหันหน้าไปทางขวา ไปเท่าที่ได้สบายๆนะคะ ไม่ต้องฝืนมากเกินไปนะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ ห้าถึงสิบ รอบลมหายใจค่ะ หันหน้ากลับมาตรงกลางก่อนนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆหันลำตัวกลับมา เอามือขวา ประคองมือซ้ายจับข้อมือไว้ค่ะ ยกหันตัวไปทางซ้ายนะคะ เอามือวางไว้ที่พนักถ้าทำได้นะคะ ถ้าไม่ได้ก็วางไว้ข้างตัวแบบนี้นะคะ ถ้าได้เอาวางไว้ที่พนักเลย เอามือขวาวางไว้ด้านนอกขาซ้ายนะคะ ยืดหลังขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆหันตัวไปทางซ้าย ตามองข้ามไหล่ซ้ายไปทางซ้ายเลย ทุกลมหายใจเข้านะคะ พยายามยืดหลังขึ้น ทุกลมหายใจออกค่ะ ทำความรู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราจะเปิดไหล่ซ้ายไปเท่าที่ไหวเนาะ ถ้าไม่มีแรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องฝืนนะ ถ้ามีผู้ดูแลอยู่ใกล้ๆผู้ช่วยนะคะ สามารถช่วยจับเขาได้นะคะ หายใจเข้าออกลึกยาว กลับมาด้านหน้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ เอามือขวาจับมือซ้ายนะคะ ค่อยๆประคองกลับมาด้านหน้า เอาวางไว้ที่หน้าตักซ้าย มือขวาวางไว้ที่หน้าตักขวา หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้าเท่าที่ได้ โน้มไปเท่าที่ได้เลย พยายามยืดหลังไว้อย่าให้หลังงอนะคะ ค้างไว้เท่าที่ได้เลยนะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ หายใจนะคะ ห้าถึงสิบ รอบนะคะ ช่วงแรกนะ อาจจะค้างไว้ได้ไม่นานไม่เป็นไรนะคะ ทำเท่าที่ไหว ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกผ่อนคลาย เราใช้มือนะคะ ช่วยประคองนะ ขยับเท้าซ้ายเข้ามาตรงกลางนะคะ ขยับเท้าขวาเข้ามาเอาเท้าชิดกันไว้เลยนะ ขยับสะโพกนะคะ ขยับสะโพกออกมาด้านหน้านิดหนึ่ง ค่อยๆขยับออกมา เอามือบังไว้ที่หน้าตักเลย หายใจเข้านะคะ หายใจออกค่อยๆเปิดเข่าออกไป ขาข้างขวาเรามีแรงเราออกแรงออกไป ข้างซ้ายอ่อนแรงนะ เราใช้มือช่วยนะ ใช้มือช่วย หรือผู้ช่วยนะคะ ญาติหรือคนดูแลนะคะ ช่วยจับเข่าข้างนี้เปิดออกไปได้ ถ้าไม่มีใครช่วยเราทำเองเนาะ หายใจเข้า บีบเข่าเข้ามาหากัน หายใจออกเปิดเข่าออกไป หายใจเข้าค่ะ บีบเข่าเข้ามาติดกัน หายใจออก เปิดเข่าออกไป ทำสิบครั้งนะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ กลับมาตรงกลาง แล้วหายใจออก เปิดออกไป หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ กลับมา หายใจออก เปิดออกไป สูดลมหายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกเปิดออกไป หายใจเข้า หายใจออก กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกผ่อนคลายนะคะ เอามือขวากลับมาวางไว้ที่หน้าตักขวาเนาะ คราวนี้เราจะเหยียดขาขวาออกไปด้านหน้านะคะ ถ้า เหยียดขาได้ไม่ถนัดขยับก้นออกมาอีก ขยับก้นออกมาค่อยๆนะคะ ให้ผู้ช่วยนะคะ ช่วยขยับออกมาด้านหน้า ให้ออกมาอยู่ด้านหน้าเก้าอี้นิดนึง นะคะ เพื่อที่เราจะได้เหยียดขาได้ถนัดนะ จับขาซ้ายวาง ให้ข้อเท้าอยู่ตรงกับเข่านะคะ แล้วก็เหยียดขาขวาออกไปค่ะ เหยียดขาขวาให้ตึงเลย มือซ้ายวางไว้ที่หน้าตักซ้ายนะ ยืดหลังขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้า ไปเท่าที่ได้นะคะ มือขวาเราจะวางไว้ที่หน้าตักขวาก็ได้ หรือจะกดที่ข้อมือซ้ายไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามือซ้ายเราอ่อนแรง เราอาจจะแบบ ไม่อยู่มันอาจจะหลุดหรือเงี้ย เราก็กดจับไว้ได้นะคะ อันนี้เราจะยืดใต้ขาขวาเนาะ ข้างขวาเราจะรู้สึกนะคะ ตึงใต้ขาขวา หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ค้างไว้ประมาณสามรอบลมหายใจนะ แล้วยืดอกกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับลงไปใหม่ พยายามยืดหลังไว้อย่าให้หลังงอเนาะ หายใจเข้าค่ะ ยกกลับขึ้นมา หายใจออกไปอีกครั้งหนึ่ง พับตัวมาเท่าที่ได้ ค่อยกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย งอขาขวากลับมานะคะ วางฝ่าเท้ากลับไป เราใช้ มือขวาช่วยนะคะ ใช้ข้อเท้าขวาก็ได้นะ ช่วยผลักขาซ้ายออกไป เหยียดขาออกไป เสร็จแล้วเราก็เอาขาขวากลับมาวาง เอาข้อเท้าวางใต้เข่าไว้นะคะ มือ วางไว้ตรงหน้าขาก็ได้นะ หรือจะเอามาวางไว้ที่ มือขาขวาก็ได้นะคะ เอาที่เราถนัดเลยนะ หายใจเข้าค่ะ ยืดหลังขึ้น หายใจออกค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้า ค้างไว้นะคะ สามรอบลมหายใจ หายใจเข้ายกกลับขึ้นมา หายใจออกลงไปใหม่ ข้างนี้แขนไม่มีแรงเราอาจจะเอามือช่วยกดไว้แบบนี้ได้ ไม่ต้องกดไปที่ข้อเข่าตรงนี้นะ วางไว้ตรงหน้าขาเบาๆพอ หายใจเข้ายืดขึ้น หายใจออกพับลงไป นะคะ สามารถทำซ้ำได้ สามถึงห้า ครั้งเนาะ สังเกตความรู้สึกของร่างกายดูนะคะ ข้างซ้ายข้างขวามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็ดูพัฒนาการนะ ในแต่ละวันแต่ละวันดูซิว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยยังไงเนาะ หายใจเข้ายกกลับขึ้นมา หายใจออกผ่อนคลายค่ะ ขาซ้ายเราไว้ที่เดิมนะคะ เราเหยียดขาขวาออกไป นะคะ มือวางไว้ที่หน้าตักก็ได้ หรือจะจับด้านหลังไว้ก็ได้นะคะ เพื่อการทรงตัวนะคะ คนดูแลอยู่ใกล้ๆได้นะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ค่อยๆพับลงไป โน้มตัวไปด้านหน้าเท่าที่ได้ ระวังล้มนะ ค้างไว้ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ห้าถึงสิบ รอบลมหายใจ พยายามยืดหลังไว้ ขมวท้องไว้นิดนึงถ้าไหวนะ ยกกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ ค่อยๆงอขาขวาเข้ามาวางฝ่าเท้านะคะ ประคองขาซ้าย เอาเท้ามาวางไว้ใต้เข่าเหมือนกันเลยนะคะ แล้วเราหายใจเข้าออกลึกยาวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหมเอ่ย ครูนาขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ผู้ป่วยทุกท่านนะคะ ไม่ต้องท้อแท้หรือหมดกำลังใจไปนะคะ ครูนาไม่อยากจะให้นั่งนั่งนอนนอนทั้งวันเนาะอยากจะให้เอ่อขึ้นมาแบบว่าออกกำลังกายตามคลิปนี้นะคะ เป็นประจำนะคะ จะได้คงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ ป้องกันการยึดติดของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นแล้วก็ข้อต่อต่างๆ ป้องกันกล้ามเนื้อลีบฝ่อด้วยนะคะ มีผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยนะคะ สามารถลุกขึ้นมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วช่วยให้ผู้ป่วยทุกท่านนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ฝึกแล้วนะคะ รู้สึกอย่างไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกคุณอาบ้างนะคะ หรืออยากจะให้สอนเรื่องอะไรก็บอกได้เลยค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ